สบายดีทุกคนมื้อนี้ว่าสตีสิพาทุกคนมาย่างเลาะแถวตลาด Jodd Fairs พระรามเก้านะทุกคน ไปลุย ครับเป็นตลาดที่บาสตีอยากจะมาโดนแล้วเนาะเดี๋ยวบาสตีสิพาทุกคนไปเบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะทุกคน ว่าจะหน่อยหรือหลายส่ำใดที่มาเที่ยวหรือว่าอ่ามากินสตรีทฟู้ดเมืองไทยเนาะทุกคนอ่ะไปเบิ่งนำกันเลย มา ปะ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะที่มาเที่ยว โอ้ โหโคตรปังเลยบอกไว้ก่อน มีแต่คนจีนพี่น้อง สัมพอว่าดอกแบบว่า อยากเป็นที่นิยมของต่างชาติเนาะ โอ้ เต็มคาราเบลเลย ทำเสียเอาเงิน ล่าสุดเนาะรู้สึกว่าประเทศจีนจน จำลองตลาด Jodd Fairs อยู่ประเทศจีนเนาะซึ่งก็ประสบความสำเร็จ และก็ คนก็ให้ความสนใจขนาดเลยโดยเฉพาะอยู่ในตลาด Jodd Fairs แห่งนี้แห่งคนแบบตอนนี้เพิ่งห้าโมงแล้วทุกคน ห้าโมง เฮ็ดได้อย่างไรเนาะ ตลาดท่ามกลางตึกสูง ถ้าสั่นพื้นที่บ่อนนี่นี่มีอยู่ระดับพันล้านเนาะทุกคนพื้นที่นี่ถ้าขายนะขายที่ดินนี่เนาะ แต่ว่ามาลงเฮ็ดตลาดเนาะ ก็ให้ความสนใจจากต่างชาติอย่างดีเลยทุกคน ไปเดี๋ยวว่าสติสิพาทุกคนเลาะ ซึ่งที่จริงนี่มันมีหลายล็อก หลายแถวขนาดเลยพี่น้องบาสติก็อาจจะ เลาะบ่ทั่วบ่ถึงให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แต่ก็สิพยายามเลาะ อย่างเต็มที่นะมีทุกอย่างที่ชาวต่างชาติสนใจ เพราะว่าสิเป็นร้านเบียร์ เนาะร้านซูชิร้าน เครื่องดื่มอาหารต่างๆเนาะ คือว่าตอบสนองแล้วก็ตอบโจทย์ให้นักท่องเที่ยวได้อย่างดีเลยทุกคน บ่แปลกใจดอกที่ เพิ่นอยากมาเที่ยวประเทศไทย โจ อ่าเดี๋ยวบาสตีพาทุกคนย่างโค้งไปฝั่งนั้นเด้อ โอ้กุ้ง ตัวใหญ่ขนาดเลย สวยงามเลยพี่น้อง เห็นแต่แนวกินเป็นตาอยาก <laughs> นะ เดี๋ยวส่งประมาณทุ่มสองทุ่ม คนก็สิยิงยิงมาหลายกว่านี้เนาะ เอ้ก็เป็นโซนที่แบบ ต้นปาล์มสวยงามไปดี อันนี้น่าจะเป็นร้านเบียร์ทุกคน น่าจะเป็นร้านเบียร์นะ วันนี้บ่ Jodd Fairs ท่ามกลางตึกเลยพี่น้อง อ่ ท่ามกลางตึกสูงมีตลาด ที่มีของกินเยอะขนาดนี้เห็นปะ มันจะเป็นซอยเป็นอะไรไปเลย ยอดเลยเลยคนกำลังมาพี่น้อง บอกไว้เลยว่า เมืองไทย กอบโกยเงินอย่างสะพัดเลยนะ ส่วนใหญ่ที่ว่าสติเห็นก็ มีแต่นักท่องเที่ยวจีนนะทุกคนโอ้โห คนหลายแท้ สุดยอดเลย อันนี้ก็เป็นร้าน เอ่อ ปอปลาซีฟู้ด มีแต่คนจีนพี่น้อง คนจีนหลาย ร้านของกินอาหารต่างๆโอ้ คือตอนนี้ฝนก็สิตกอีก มาต่อ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่ง ซอยนะ คือคนหลาย นะ เป็นตามมวนพี่น้องเลย โอ้ สุดยอดเลย Jodd Fairs ปังมาก โอ้มีแต่ กุ้งเนาะอาหารทะเลพี่น้อง กุ้งมังกร หมึก ปูมีครบนะ ครับ คนเยอะมากๆทุกคน Jodd Fairs พระรามเก้า โอ้ลาดเล้งพี่น้อง คนเต็มเลย คนเต็มเลยพี่น้องร้านเล้ง อ่าตัว รวยๆรับทรัพย์ สุดยอดแห้ง สุดยอดเลย ร้านนี้
เขาไม่เคยกินเขาไม่เคยแทะกระดูก เขาไม่เขาไม่มีกระดูกแทะ แล้วเขาก็ไม่มีซุปแบบนี้ใช่ไหม
ร้านเล้งเนี่ยนาล่องวะทุกคน นาล่องวะทุกคนเล้งร้านนี้ คงจะแซ่บน่าดู
จำไม่ได้แล้วเป็นไง
ที่สุด ของที่สุดนะทุกคน ไป คืออันที่จริงมันยาวไปพุ่นเลยนะทุกคน แต่มันบ่แม่นสิมีแต่ซ้ำนี่เนาะ โอ้ยสุดยอดว่ะ บ่แปลกดอก ที่นักท่องเที่ยวเขาแห่มา ว้าว ที่สุดของที่สุด มีทุกอย่าง ที่นักท่องเที่ยวต้องการเนาะ เล้งร้านนี้แบบขายดีขนาดนั้น สุดยอดเลย เห็นแล้วก็ ตื่นเต้นประทับใจเนาะทุกคน บาสตีอยากลองสดเล้งนะบาสตีเป็นคนชอบแบบ ต้มประเภทน้ำซุปนะยังพวกต้มพวกยังสินะ และรสชาติ แซ่บจัดจ้านจังซี่นะ อยากลองนะ น่ากินมาก ถ้าต่างชาตินั่งกินยังมามันเลย นั่นนะ ที่สุดของที่สุด ร้านของกินแบบเพียบเลยนะพี่น้องเลย ครบครัน ก็อยากขอแนะนำทุกคนเนาะที่มาเที่ยว Jodd Fairs กะ ระวัง เนาะในเรื่องของ เอ่อกระเป๋าบ่ย่านโดนล้วงกระเป๋าจังซี่นะ สุดยอดเลย เนี่ย ร้านซูชิก็มีอิหยังก็มีเนาะ มีครบเลย ทุกอย่างที่มันแบบ โอเคสำหรับคลิปนี้บาสตีก็สิขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเนาะคลิปหน้าก็จังว่ากันใหม่วันนี้พาทุกคนมาย่างมาชมตลาด เอ่อ Jodd Fairs พระรามเก้าเนาะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย